เดี๋ยวครับผมก็เอาหวยมาส่งเรียบร้อยนะครับ ครับ เอาหวยมาส่งเรียบร้อย เอาก็ลงครับบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ สุดยอดครับ นะครับ หวยมาส่งเรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดหน้าที่ของเฮาแล้วครับ นี่ครับ มากับคู่ใจครับ ครับ หลานชายผมนั่งถ่ายอยู่ โอ้ น่าขึ้นไปโดนแต่ว่าบ่หมานปานใดครับ มื้อนี้ได้ชุดเดียวครับ โอเค
โอเค
เดี๋ยวมา โอ้ย แจวว่าได้ปะ โอ้ย ครับ เรือเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย พร้อมจะเข้าจอดเทียบท่า อ่ะ ถือไว้ อัดไว้นะ อัดต่อ เห็นครบ 2 นาที ไปเบิ่งเรือไปต่อ นี่ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศช่วงที่เขากำลังเริ่มมาขายครับ เรือของเขาครับผม มันไปใกล้มื้อแล้วไม่ซื้อหวยครับ เอาแค่หวยสั่งมาส่งครับ ชุดเดียวครับ นี่ครับ ผู้ใดกำลังหางานนะครับ เบิ่งนะครับเนี่ย หางานเงินเดือนดีนะครับผม ใครที่กำลังสู่งาน มาได้เลยครับ ท่าเรือ มาสมัครได้เลยครับผม เงินดี เงินเดิน ระบบจ่ายตามบริษัทเลยครับ นี่ครับ รับรองว่า 30,000 อัพครับ โอนะครับ ไปครับ บัดนี้พวกเขาจะพาเข้าไปหาดนางรำครับ เพราะว่ามื้อแรกๆ ที่ปีกอะ เพิ่นมันไม่ซื้อครับ มันบ่มีหม่องล็อกครับ เราก็ต้องไป